Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว อยู่เพียงลำพังมีความสุขมากกว่า หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสี่สิบ แต่ตามความเห็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเห็นว่าถ้านางอยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่า และข้าพเจ้าคิดว่าข้าพเจ้าเองก็มีพระวิญญาณของพระเจ้าด้วย อาจารย์เปาโลได้แนะนำเกี่ยวกับชีวิตแต่งงานและการอยู่เป็นโสดตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้าให้เสรีภาพแต่ละคนในการตัดสินใจแต่งงาน มีคู่ชีวิต หรืออยู่เป็นโสดได้ โดยไม่ทำบาป คนที่แต่งงานก็สาละวนที่อยากจะทำให้คู่ของตนพอใจ ส่วนคนโสดก็สาละวนที่อยากจะทำให้พระเจ้าพอพระทัย คนโสดจึงสามารถปฏิบัติรับใช้พระคริสต์ได้มากกว่า โดยอาจารย์เปาโลยืนยันว่าชีวิตของคนที่อยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่าคนที่แต่งงาน โดยอาจารย์เปาโลย้ำว่าเขาพูดจากพระวิญญาณด้วย วันนี้เราอยู่ในฐานะไหนก็ให้เราพอใจและอยู่ในฐานะนั้นอย่างดีที่สุด เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า หากคนที่เลิกกับสามี หรือเลิกกับภรรยามาแล้ว และคิดว่าตนเองสามารถอยู่เป็นโสดได้ โดยไม่ทำบาป เขาก็ควรเลือกชีวิตที่มีความสุขมากกว่า คือการอยู่เพียงลำพัง สำหรับคนที่ไม่มีคู่ ต้องพิจารณาตนเองว่ามีของประทานอยู่เป็นโสดหรือไม่ หากไม่มี ก็อธิษฐานรอคอยคู่พระพรจากพระเจ้า สำหรับคนที่มีของประทานอยู่เป็นโสด ก็เลือกชีวิตที่มีความสุขมากกว่า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ